สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราเนื้อสับใส่มะเขือเปราะนะคะเพื่อนวันนี้นะกะเพราที่สวนของเรามีเยอะนะคะแล้วก็มะเขือเปราะนะคะแล้วใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วพริกเราก็เก็บมาจากสวนสดๆนะคะ คือวันนี้เราจะทำเป็นแช่แข็งใส่กล่องตุนเก็บไว้ทานในต่างแดนนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนก่อนอื่นนะคะมะเขือนะคะหั่นแช่น้ำนะคะเป็นใส่น้ำเกลือนะคะแช่ไว้นะคะเขาจะได้ไม่ดำนะคะ มะเขือก็หั่นชิ้นตาม ความชอบได้เลยนะคะ เพื่อนๆพร้อมแล้วไปผัดกันเลยค่ะ เพื่อนๆผัดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็น่ารับประทานแบบนี้นะคะ เพื่อนเดี๋ยวเรามาตักใส่กล่องแล้วก็ไปแช่แข็งกันเลยนะคะ เพื่อนๆกล่องแบบนี้นะคะสำหรับคนอยู่ต่างแดนมีทั่วไปในร้านเอเชียนะคะ หาดูได้นะคะ จะมีฝาปิดสำหรับใส่ไมโครเวฟได้ร้อนได้เย็นได้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ ตักใส่กล่องแล้วก็ต้องรอให้เย็นสนิทก่อนนะคะ เพื่อนๆแล้วค่อยปิดฝานะเราถึงจะเอาไปแช่ช่องแข็งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนวิธีการนี้ดีมากๆเลยนะคะ ผัดเอาไว้แล้วก็สะดวกเวลาจะทานแล้วก็เอาออกมาใส่ไมโครเวฟอุ่นนะคะ แล้วผักของเราก็จะเขียวสวยรสชาติคงรสชาติความอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเราลองทำแล้วสำเร็จโอเค ทานแล้วอร่อยเราก็เลยนำมาแบ่งปันกันนะคะปิดฝาแล้วก็จะได้ 5 กล่องแบบนี้นะคะเพื่อนโอเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของ Ethan Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ